เคยสังเกตไหมครับว่าในงานเขียนดีๆ บางทีแค่ฉากเดียวก็บอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดได้เลยสำหรับเรื่องหาดแปดก็เหมือนกันครับ ฉากที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นภาพสะท้อนสังคมที่แบบน่าขนลุกมาก ซ่อนอยู่ใต้บทสนทนาที่ดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละครับ เรามาค่อยๆ แกะรอยไปพร้อมกันเลยดีกว่า ประโยคนี้เป็นประโยคปิดท้ายของฉากนะครับ มันทรงพลังมาก แล้วก็ทิ้งปมไว้ให้เราคิดต่อเลยว่า เอ๊ะ แล้วอะไรที่มันนำไปสู่จุดที่น่าหวาดหวั่นขนาดนี้ แล้วไอ้ที่ว่าอันตรายที่แท้จริงเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ที่กำลังจะตามมา ในการวิเคราะห์นี้เราจะลองไล่เรียงเหตุการณ์กันไปทีละขั้นเลยนะครับ เพื่อจะได้เห็นภาพชัดๆ ว่าความตึงเครียด ความรู้สึกไม่ปลอดภัยเนี่ย มันถูกสร้างขึ้นมายังไง ผ่านแค่บทสนทนากับการกระทำของตัวละครเท่านั้นเอง ผู้เขียนเขาจงใจวางฉากนี้ไว้ก่อนที่จะเกิดภัยพิบัติใหญ่เลยนะครับ เหมือนจะบอกเป็นนัยๆเลยว่า ความเลวร้ายที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ได้มาจากธรรมชาติอย่างเดียวนะ แต่ว่ามันกำลังก่อตัวขึ้นในใจของคนนี่แหละ การระบุสถานที่กับเวลามาชัดเจนขนาดนี้ทำให้เรารู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริง ๆ เลยนะครับร้านนวดเล็ก ๆ ริมทางที่กำลังจะปิดตอนกลางคืน โอ้โห เป็นฉากหลังที่มันขับเน้นความเปราะบางของตัวละครผู้หญิงได้ดีมากๆเลย และนี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด ความรู้สึกไม่สบายใจเนี่ยมันถูกถ่ายทอดออกมาผ่านคำพูดของตัวละคร ซึ่งมันแสดงให้เห็นเลยนะว่าภัยคุกคามเนี่ยเราสัมผัสมันได้ก่อนที่มันจะปรากฏตัวซะอีก และจากจุดนี้เป็นต้นไปครับ ที่ภัยคุกคาม ซึ่งมันเคยเป็นแค่ความรู้สึกคลุมเครือเนี่ยได้ปรากฏตัวขึ้นมาเป็นรูปธรรมจริง ๆ แล้วก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งทั้งหมดในเรื่องเลย โห ผู้เขียนเขาใช้เสียงมาสร้างความระทึกได้เก่งมากเลยครับ คือแค่เสียงรองเท้าที่ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆเนี่ย มันก็สร้างความตึงเครียดในใจเราแล้วนะ ทั้งทั้งที่เรายังไม่เห็นเลยว่าใครกำลังจะมา แล้วนี่ก็คือคำทักทายแรกที่ได้ยิน ฟังดูเผินๆเหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วประโยคนี้มันไม่ใช่แค่การทักทายธรรมดาเลยนะ แต่มันคือการประกาศตัวตนที่ล่วงล้ำแล้วก็กดขี่ ตั้งแต่วินาทีแรกที่พวกเขาปรากฏตัวเลย สิ่งที่เรากำลังจะได้เห็นกันต่อไปนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่การพูดคุยกันทั่วไปนะ แต่มันคือเกมกดดันทางจิตวิทยาที่ค่อยๆ คลืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ แล้วก็น่าอึดอัดมาก จุดนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก ลองดูการปะทะกันบนสไลด์นี้นะครับ คือมันเห็นความแตกต่างแบบชัดเจนสุดๆเลย ระหว่างการปฏิเสธแบบสุภาพของผู้หญิง กับการที่ผู้ชายไม่ยอมรับคำปฏิเสธนั้นเลย คือฝ่ายหนึ่งเนี่ยพยายามจะบอกว่าพอแล้วจบนะ แต่อีกฝ่ายกลับยิ่งรุกหนักขึ้นไปอีก แล้วคำกระซิบประโยคเนี้ยก็สำคัญมากๆครับ มันเหมือนเป็นกุญแจที่ไขให้เราเห็นเลยว่า แนวคิดเบื้องหลังมันเป็นพิษขนาดไหน คือมองว่าการปฏิเสธของผู้หญิงเป็นแค่เกมที่ต้องเอาชนะให้ได้ ไม่ได้มองว่ามันคือความต้องการที่แท้จริงของอีกฝ่ายเลย และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของฉากนี้เลยครับ เป็นวินาทีที่การปฏิเสธอย่างสุภาพสุภาพเนี่ยถูกตีความใหม่ให้กลายเป็นการไม่ให้เกียรติซะอย่างนั้น มันคือการพลิกเกมให้โยนความผิดไปให้ฝั่งผู้ถูกกระทำแบบเต็มๆ ผู้เขียนเขาให้คำจำกัดความของแนวคิดนี้ไว้นะครับ ซึ่งมันเป็นคีย์สำคัญเลยที่ทำให้เราเข้าใจสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้บทสนทนา ว่ามันไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันเป็นเรื่องของอำนาจที่แฝงมากับน้ำเสียง แล้วไอ้ตรงนี้แหละครับที่น่ากลัวที่สุด ทางฝั่งมะปรางก็ทำได้แค่ร้องขอในสิ่งที่เป็นพื้นฐานที่สุดที่มนุษย์ควรมีให้กัน นั่นก็คือการให้เกียรติซึ่งกันและกัน แต่คำตอบของไอ้ป้อมกลับน่าตกใจมากครับ เขาบิดเบือนคำว่าให้เกียรติ ให้กลายเป็นการข่มขู่ที่ซ่อนอยู่ใต้คำพูดที่ดูเหมือนจะดี และนี่คือหัวใจของการคุกคามในฉากนี้เลย คือการทำให้คำว่าไม่กลายเป็นเรื่องอันตรายขึ้นมาทันที แล้วคำพูดทิ้งท้ายของไอ้ป้อม ก็เหมือนการตอกย้ำให้ชัดเจนไปเลยครับว่า เรื่องนี้ยังไม่จบนะ การที่พวกเธอเดินจากไปได้ ไม่ได้แปลว่าพวกเธอหนีพ้นแล้ว แต่มันคือการประกาศสงครามทางจิตวิทยากันแบบชัดๆเลย แล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นมันเกิดอะไรขึ้นต่อ บทสนทนาระหว่างผู้หญิงด้วยกันเองหลังจากนั้นเนี่ยได้สรุปแก่นของเรื่องราวทั้งหมดเอาไว้ได้แบบน่าสนใจมากๆเลยครับ สไลด์นี้สรุปผลกระทบที่เกิดขึ้นกับพวกเธอทันทีเลยครับ คือพวกเธอหวาดกลัวมาก แต่ในขณะเดียวกันก็รู้ว่าไม่มีใครช่วยได้ เพราะในสายตาของกฎหมายหรือระบบเนี่ยยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้โห นี่คือความจริงที่มันทั้งเจ็บปวดแล้วก็น่าอึดอัดใจมากๆ และนี่คือภาพที่สะท้อนความแตกต่างแบบสุดขั้วเลยครับ ระหว่างมุมมองของผู้กระทำที่อาจจะคิดว่าตัวเองแค่อยากรู้จัก กับประสบการณ์ของผู้ถูกกระทำที่รู้สึกเหมือนโดนบังคับให้ยอม ไอ้ช่องว่างทางความคิดตรงนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมหลาย ๆ อย่างเลย ประโยคนี้ของมะปรางผมว่ามันเหมือนเป็นบทสรุปของฉากทั้งหมดเลยนะ มันคือข้อความที่ทั้งเฉียบคมแล้วก็เศร้ามากๆ เกี่ยวกับโครงสร้างทางสังคมที่ให้คุณค่ากับศักดิ์ศรีของผู้ชาย มากกว่าความปลอดภัยของผู้หญิง ผู้เขียนยังใช้ธรรมชาติมาเป็นสัญลักษณ์ได้น่าสนใจมากครับ ท้องฟ้าที่มืดครึ้มกับเสียงฟ้าร้องไกลๆเนี่ย มันไม่ใช่แค่ลางบอกเหตุของพายุลูกใหญ่นะ แต่มันยังสะท้อนถึงอันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามาในชีวิตของพวกเธอด้วย และการวิเคราะห์ของเราก็เดินทางมาถึงตอนจบแล้วครับ ด้วยคำถามเดียวกันกับที่ผู้เขียนทิ้งท้ายไว้ให้เราคิดต่อคือ ถ้าทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ย มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น แล้วอันตรายที่แท้จริงที่กำลังจะมาถึงล่ะครับ มันจะน่ากลัวได้ขนาดไหน